Online Radio Pro System 4Life วิทยุออนไลน์ช่วยให้คุณทำธุรกิจ 4Life ง่ายยิ่งขึ้น
คุณผู้ฟังกำลังติดตามฟังรายการวิทยุออนไลน์ ลูกทุ่ง
สวัสดีครับทุกท่านพบกับผมคำผังพวงทับทิม
นั่นก็คือไวรัสโควิด -19 แล้วก็อยู่ในช่วงของการรณรงค์ในการที่จะฉีดวัคซีนกันทั่วประเทศเลยทีเดียวนะครับถ้าพูดถึงปัญหาของเรื่อง
ตัวแทนผู้จำหน่ายบริษัท 4Life ประเทศไทยเช่นเคยนะครับผมนำเอา เรื่องของการทำธุรกิจ 4Life มาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ
ไวรัสโควิด -19 และก็โรคติดต่อ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์ของบริษัท 4Life
เราก็ต้องพูดถึงเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันกันแล้วล่ะครับเพราะว่าการฉีดวัคซีนก็เป็นการกระตุ้นภูมิคุ้มกัน
แล้วก็ในส่วนของการทำธุรกิจกับบริษัท 4Life ในทีมงานของ Online Radio Pro System นะครับ
เพื่อที่จะให้ภูมิคุ้มกัน นั้นมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของไวรัสโควิด
สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของผลิตภัณฑ์ของบริษัท 4Life
-19 ยังไงก็แล้วแต่นะครับคุณผู้ฟังถ้าเกิดว่าระบบภูมิคุ้มกันของเราแข็งแรงแล้ว
ว่า มีลักษณะและก็ผลิตภัณฑ์นั้นเป็นมาอย่างไงนะครับทุกท่านครับตอนนี้สถานการณ์ไวรัสโควิด -19 นี้กำลัง
แน่นอนไม่ว่าเชื้ออะไรก็ไม่สามารถที่จะทำให้เราเจ็บป่วยได้นะครับความแข็งแรงหรือว่าความฉลาดความเก่งของระบบภูมิคุ้มกัน
ระบาดและผู้คนกำลังต้องการอยากจะได้
ทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็ต้องพูดถึงเรื่องของข้อมูลของเชื้อโรคนะครับอย่างเช่นเราฉีดวัคซีนไปทุกวันนี้ก็เพื่อที่จะนำ
ระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงเพื่อที่จะ ดูแลสุขภาพของตัวเองไม่ให้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับดังนั้นระบบภูมิคุ้มกันจึงมีความสำคัญอย่างมากเลยณสถานการณ์ปัจจุบันนี้
ข้อมูลของไวรัสโควิด -19 ไปไว้ในร่างกาย นะครับเพื่อที่จะปกป้องร่างกายจากเชื้อตัวนี้นะครับข้อมูลของเชื้อโรคจะอยู่ในเซลล์ของระบบภูมิคุ้มกันที่ชื่อว่า
และโดยเฉพาะภูมิคุ้มกันโดยธรรมชาตินะครับ เราจะได้มายังไง ภูมิคุ้มกันโดยธรรมชาติคือภูมิคุ้มกันที่ร่างกายผลิตขึ้นมาเองได้จาก
Memory Cell ซึ่งจะทำหน้าที่ในการเก็บข้อมูลไว้เพื่อที่จะเอาไว้ใช้ประโยชน์
ข้อมูลเชื้อโรคจากในอดีตที่ผ่านมา
ในช่วงที่เชื้อตัวนี้เชื้อตัวที่ฉีดเข้าไปเนี่ย
ที่เคยสัมผัสและเจอกับเชื้อไวรัสในกลุ่มเดียวกันจากนั้นเมื่อร่างกายมาเจอกับไวรัสอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เข้าสู่ร่างกายนะครับ แล้วก็ จะทำการตอบโต้กัน นะครับนอกจากเชื้อตัวนี้แล้ว Memory Cell ก็ยังมีเชื้ออีกหลายตัวละครับ
ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย
เพราะว่า
ก็จะสามารถสร้างแอนติบอดีขึ้นมาต่อสู้กับไวรัสชนิดนั้นๆได้จากข้อมูลของไวรัสตัวเก่า
ในแต่ละวันที่ร่างกายของเรา ได้ไปสัมผัสหรือว่าไปติดเชื้อมา เนื่องจากว่าเชื้อเหล่านั้นมันเป็นเชื้อที่
นะครับ อันนี้เรียกว่าภูมิคุ้มกันโดยธรรมชาตินะครับ
อยู่กันตามอากาศนะครับอยู่มากับอาหารอยู่กับน้ำที่เราดื่ม
สรุปแล้วก็คือถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้ภูมิคุ้มกันโดยธรรมชาติของเชื้อชนิดไหน
มันก็สามารถที่จะเข้าสู่ร่างกายของเราแล้วระบบภูมิคุ้มกันของเราก็จะเก็บข้อมูลเหล่านั้นไว้
เราก็ต้องเคยติดเชื้อชนิดนั้นมาก่อนนะครับ
เรียกว่า Memory Cell นะครับ
แต่มันเป็นเรื่องยากนะครับถ้าเกิดว่าเราจะไปติดเชื้อโรคซะเองนะครับ
อันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งนะครับที่อยากจะให้คุณผู้ฟังได้เข้าใจกันนะครับว่าร่างกายของเรานั้นมีระบบภูมิคุ้มกันที่คอยปกป้องร่างกายของเรา
วันนี้เรามีทางออกให้กับคุณด้วยการใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับภูมิคุ้มกัน 4ไล้ฟ์ทรานสเฟอร์แฟกเตอร์ที่
แล้วก็มี Memory Cell ที่ทำหน้าที่ในการจดจำเชื้อโรคไว้ในร่างกายเพื่อที่จะ
เป็นสาร ที่ได้จากการสกัดเอาสารภูมิคุ้มกันโดยธรรมชาติมาใส่แคปซูลนะครับ
ดึงเอามาใช้ในยามที่ร่างกายของเรา
ทุกท่านครับคนที่ร่ำรวยนะครับ
ประสบกับการติดเชื้อ
คนที่มีเงินร่ำรวย
เพื่อที่จะสร้างแอนติบอดีในการที่จะสู้โรคต่อไป
ก็ไม่ใช่ว่าจะได้ใช้ของดีเสมอไปนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าโอกาสและก็จังหวะ
นะครับ ทุกวันนี้ครับคุณฟังระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรานั้นสามารถที่จะกระตุ้นเพิ่มขึ้นมาได้สิ่งที่อยากจะแนะนำนั่นก็คือการกระตุ้นข้อมูลให้กับภูมิคุ้มกัน
แล้วก็การค้นคว้า ความเข้าใจของเขานะครับ ถ้าเกิดว่าบังเอิญว่าเขามีกระตังแหละนะครับแต่ถ้าไม่เคยเจอผลิตภัณฑ์ดีๆเลยเนี่ย
ด้วยผลิตภัณฑ์ที่เป็นเสริมอาหารนะครับผลิตภัณฑ์นี้ชื่อว่าผลิตภัณฑ์ 4Life Transfer Factor Plus Transfer Factor Plus นี้เป็นผลิตผลของ
เงินของเขาก็ไม่สามารถที่จะซื้ออะไรดีๆมารับประทานได้และอีก อย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือ ทัศนะ ต่อ อาหารเสริม
Memory Cell ใน
ถ้าเกิดว่าต่อให้อาหารเสริมดีขนาดไหน
ร่างกายของ สัตว์ ด้วยนมที่เป็นเพศเมีย
นะครับถ้าทัศนะของคนคนนั้น
ที่ทำหน้าที่เป็นแม่เมื่อคลอดลูกก็จะให้นมน้ำแรกแก่ลูกนะครับ
ไม่ค่อยที่จะชื่นชอบกับอาหารเสริมเท่าไหร่ อันนี้เขาก็ไม่มีโอกาสที่จะ
ซึ่ง นมน้ำแรกที่ให้กับลูกนั้นนะครับนั่นก็คือมี Transfer Factor อยู่
ได้ใช้ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะครับ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเป็นผลผลิตจากอาหารซึ่งเป็น
นะครับประโยชน์ของ Transfer Factor นั่นก็คือช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันเก็บข้อมูลพันธุกรรมนะครับถ้าเกิดว่าในขณะนั้นร่างกายมีเชื้อโรคอยู่
สารธรรมชาติ เรียกว่าอาหารเสริมนะครับ ทีนี้เรามาเข้าถึงเรื่องของผลิตภัณฑ์ดีๆของบริษัท 4Life นะครับ
ก็จะถูกกระตุ้นให้ไปทำงานทันที
ว่า มีผลต่อระบบภูมิคุ้มกันของคนเรายังไงนะครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดว่าในร่างกายนั้นไม่มีเชื้อโรคนะครับมันก็จะ
เริ่มกันเลยนะครับอันนี้หญ้านะครับหญ้ามันก็เกิดทุกที่ที่
เก็บไว้ในรูปแบบของ Memory Cell เพื่อที่จะไปตอบโต้กับเชื้อโรค
มีดินมีน้ำมีปุ๋ย แล้วในนี้มันก็จะเต็มไปด้วยเชื้อโรคเพราะว่ามันคือธรรมชาติเนี่ยครับ
เช่นเดียวกับการที่เราฉีดวัคซีนเข้าไปนะครับ เหมาะสำหรับทุกๆท่านนะครับที่มีภูมิคุ้มกันนะครับใครที่ไม่ค่อยที่จะไว้ใจในระบบภูมิคุ้มกันของตัวเองนะครับเป็นคนที่
แล้วก็นี่ก็เช่นเดียวกันนะครับ ดินปุ๋ยหมักเศษใบไม้ขยะ ก็จะมีพวกตัวแมลงตัวหนอนต่างๆเข้าไปชอนชัยนะครับสองแหล่งนี้นะครับคุณเชื่อหรือไม่ว่า
ดำเนินชีวิตแบบหามรุ่งหามค่ำสะสมความเครียดพักผ่อนไม่เพียงพออะไรต่างๆเนี่ยคนประเภทนี้นะครับก็ควรที่จะหาผลิตภัณฑ์
เต็มไปด้วยเชื้อโรค นะครับ เต็มไปด้วยเชื้อโรค
กระตุ้นภูมิคุ้มกันมาใช้กันนะครับผลิตภัณฑ์ 4Life ทรานสเฟอร์
อย่างเราปลูกผักจากดินก็จริงนะ เวลาเราจะกินเราก็ต้องมาล้างมาปรุงให้สุก
แฟกเตอร์ Plus นะครับ 1ขวด 2,575 บาทรวมค่าส่ง
ใช่ไหมครับ แต่ในส่วนนี้นะครับ
ทั่วประเทศนะครับไม่มีการเก็บค่าจัดหาด้วยนะครับ
วัวนะครับ วัวที่มากินหญ้านะครับ
หรือว่าจะเป็นช่วงโปรโมชั่นนะครับ
วัวจะไม่มีการนำเอาหญ้าไปล้างด่างทับทิมหรือว่า
โปรโมชั่นนี้ก็ 3 ขวด 5,900 บาทนะครับสั่งซื้อได้ที่สมาชิกผู้จำหน่าย
นำเอาไปปรุงให้สุกนะครับ ก็คือเห็นหญ้าเขียววัวก็จะกินเลยจึงไม่ต้องห่วงนะครับว่าเชื้อโรคที่อยู่ในไม่ว่าจะเป็น
4Life แล้วก็โดยเฉพาะท่านที่ ฟังวิทยุออนไลน์อยู่ขณะนี้เป็นวิทยุออนไลน์ที่อยู่ในเว็บไซต์ของทีมงาน
แบคทีเรียเชื้อไวรัสหรือว่าตัวพยาธิต่างๆนะครับ
4Life วิทยุออนไลน์ ซึ่งเว็บไซต์นี้ก็เป็นเว็บไซต์ฟรีนะครับสำหรับท่านที่ต้องการอยากจะมีเว็บไซต์เพื่อทำธุรกิจออนไลน์
มันก็เข้าสู่ร่างกายของวัวโดยปริยายนะครับเพราะว่ามันอยู่ในหญ้านั่นเองนะครับ เช่นเดียวกันนะครับไก่
นะครับช่วงนี้ให้คุณผู้ฟังได้ฟังเพลงกันก่อนนะครับ
เวลาคุ้ยเขี่ยนะครับไก่ไม่มีมือที่จะคัดเลือกอาหารมีแค่จะงอยปากแล้วก็จิกจิกแล้วก็กินไปเรื่อยๆนะครับ
แล้วก็ ค่อยกลับมาพูดถึงเรื่องของ สาระในเรื่อง
ดังนั้นเชื้อโรคเหล่านี้จึงเข้าสู่ใน
คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟัง
ร่างกายของไก่โดยปริยาย
4Life วิทยุออนไลน์อยู่นะครับ
นะครับ
คุณผู้ฟังปัจจุบันนี้เรื่องของโรคระบาด
และทำไมวัวก็ดีหรือว่าไก่ก็ดีเนี่ยไม่เจ็บป่วย
นั่นก็คือไวรัส
นั่นก็เพราะว่าระบบภูมิคุ้มกันของสัตว์เหล่านี้นะครับ
19 แล้วก็อยู่ในช่วงของการรณรงค์ในการที่จะฉีดวัคซีนกันทั่วประเทศเลยทีเดียวนะครับถ้าพูดถึงปัญหาของเรื่อง
มีความแข็งแรง เพราะว่าอะไรตลอดชีวิตของสัตว์เหล่านี้จะอยู่แบบโอเพ่น หรืออยู่ในธรรมชาตินะครับ
ไวรัสโควิด -19 และก็โรคติดต่อ
ไม่ได้อยู่ในห้องแอร์
เราก็ต้องพูดถึงเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันนั่นแหละครับเพราะว่าการฉีดวัคซีนก็เป็นการกระตุ้นภูมิคุ้มกัน
ไม่ได้อยู่ในมุ้งลวดนะครับ เพราะฉะนั้นเชื้อโรคต่างๆจึงเข้าสู่ในสัตว์เหล่านี้ได้
เพื่อที่จะให้ภูมิคุ้มกันนั้นมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของไวรัสโควิด
แต่ด้วยความที่ธรรมชาติมอบระบบภูมิคุ้มกัน ของวัวของไก่เนี่ยให้มีความแข็งแรงเชื้อโรคจึงไม่สามารถที่จะทำให้
-19 ยังไงก็แล้วแต่นะครับคุณผู้ฟังถ้าเกิดว่าระบบภูมิคุ้มกันของเราแข็งแรงนั้น
สัตว์สองแหล่งนี้เจ็บป่วยได้เร็วเหมือนอย่างคนเรานะครับ
แน่นอนไม่ว่าเชื้ออะไรก็ไม่สามารถที่จะทำให้ เราเจ็บป่วยได้นะครับความแข็งแรงหรือว่าความฉลาดความเก่งของระบบภูมิคุ้มกัน
วัว ไม่มีอาการของโรคภูมิแพ้นะครับ ไก่ก็ไม่มีโรคภูมิแพ้หรือว่าไม่มีโรคแพ้ภูมิตัวเอง
ทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็ต้องพูดถึงเรื่องของ
นะครับถึงจะเป็นแต่มันก็เป็นได้น้อยนะครับ
ข้อมูลของเชื้อโรค
เพราะเนื่องจากว่า
อย่างเช่นเราฉีดวัคซีนไปทุกวันนี้ก็เพื่อที่จะได้ข้อมูลของไวรัสโควิด -19 ไปไว้ในร่างกาย
ระบบภูมิคุ้มกันของสัตว์เหล่านี้นะครับ มีข้อมูลของเชื้อโรคเต็มไปหมดเลย นะครับข้อมูลของเชื้อโรคเนี่ย
นะครับเพื่อที่จะปกป้องร่างกายจากเชื้อตัวนี้
จะช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายนั้นสร้างแอนติบอดีได้เร็วนะครับสามารถที่จะ
นะครับข้อมูลของเชื้อโรคจะอยู่ในเซลล์ของระบบภูมิคุ้มกันที่ชื่อว่า
ยับยั้งการ ทำงานที่ผิดปกติของเซลล์ภูมิคุ้มกันได้
Memory Cell ซึ่งจะทำหน้าที่ในการเก็บข้อมูลไว้เพื่อที่จะมาใช้ประโยชน์
นะครับและทุกวันนี้ เราก็สามารถที่จะเพิ่มหรือว่าแก้ไขปรับสมดุลของภูมิคุ้มกันได้
ในช่วงที่เชื้อตัว ที่ฉีดเข้าไปเนี่ยเข้าสู่ร่างกายนะครับแล้วก็
ด้วย
จะทำการตอบโต้กัน
ภูมิคุ้มกันเองนะครับวัว
นะครับนอกจากเชื้อตัวนี้แล้ว
เมื่อมีลูกนะ ครับก็จะให้นมลูก
Memory Cell ก็ยังมีเชื้ออีกหลายตัวแหละครับเพราะว่า
เรียกว่าโคลอสตรุมนะครับซึ่งเป็นนม 3 วันแรก
ในแต่ละวันที่ร่างกายของเราได้ไปสัมผัสหรือว่าไปติดเชื้อมา
จะเป็นเหมือนกับยาวิเศษได้แหละนะครับ ที่จะ
เนื่องจากว่าเชื้อเหล่านั้นมันเป็นเชื้อที่
คอยบำรุงรักษาทารกหรือว่าลูกวัวที่เกิดใหม่
ปลิวมาตามอากาศนะครับติดมากับอาหารกับน้ำที่เราดื่ม
ไม่ให้เจ็บป่วยไม่ให้ติดเชื้อนะครับแม่ไก่ก็เหมือนกันนะครับ
แล้วก็สามารถที่จะเข้าสู่ร่างกายของเราแล้วระบบภูมิคุ้มกันของเราก็จะเก็บข้อมูลเหล่านั้นไว้
ระบบภูมิคุ้มกันของแม่ไก่เนี่ย ก็จะถ่ายทอดประสบการณ์ของเชื้อโรคนั้น ไปเก็บไว้
เรียกว่า Memory Cell นะครับ
ในไข่แดงนะครับเมื่อเกิดมีลูกเจี๊ยบนะครับลูกเจี๊ยบเกิดขึ้นมา
อันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งนะครับที่อยากจะให้คุณผู้ฟังได้เข้าใจกันนะครับว่าร่างกายของเรานั้นมีระบบภูมิคุ้มกันที่คอยปกป้องร่างกายของเรา
ลูกเจี๊ยบก็จะกินไข่แดงพร้อมกับกิน ทรานสเฟอร์แฟกเตอร์ ภูมิคุ้มกันของแม่ไปพร้อมกันนะครับ
แล้วก็ มี memory cell ที่ทำหน้าที่ในการจดจำเชื้อโรค
จากนั้นนะครับบริษัท 4Life Research ผู้นำด้านการวิจัยด้านภูมิคุ้มกันนะครับก็ได้มีเทคโนโลยีในการสกัดเอา Transfer Factor นะครับ
ไว้ในร่างกายเพื่อที่จะ ดึงเอา ในยามที่ร่างกายของเรา ประสบกับการติดเชื้อ เพื่อที่จะสร้างแอนติบอดีในการที่จะสู้โรคต่อไป
แล้วก็มาผลิตเป็นอาหารเสริมนะครับโดยนำเอา Transfer Factor จาก 2 แหล่งนี้นะครับมาสกัดลงแคปซูลแล้วก็
นะครับ ทุกวันนี้ครับคุณผู้ฟังระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรานั้น สามารถที่จะกระตุ้นเพิ่มขึ้นมาได้สิ่งที่อยากจะแนะนำนั่นก็คือ
ลงแคปซูลแล้วก็ใส่ลงไปในขวดนี้นะครับรับประทานนะครับเพียงมื้อละแคปซูลนะครับ
การกระตุ้นข้อมูลให้กับภูมิคุ้มกันด้วยผลิตภัณฑ์ที่เป็นเสริมอาหารนะครับผลิตภัณฑ์นี้ชื่อว่าผลิตภัณฑ์ 4Life Transfer Factor Plus Transfer Factor Plus นี้เป็นผลิตผลของ
คุณจะทานเช้าเย็นหรือว่าเช้ากลางวันเย็นก็ได้นะครับไม่มีผลข้างเคียง นะครับก็อย่างที่บอกว่า Transfer Factor นั้นผลิตจากคอลอสตรัมแล้วก็จากไข่แดงของไก่
memory cell ใน
สิ่งที่คุณได้นะครับ
ร่างกายของสัตว์มนุษย์ด้วยนมที่เป็นเพศเมียนะครับที่ทำหน้าที่เป็นแม่
ในแคปซูลนี้ก็คือ ภูมิคุ้มกันโดยธรรมชาตินะครับ ในนี้ไม่ได้มีการตกแต่งไม่ได้มีการ
คลอดลูกก็จะให้นมน้ำแรกแก่ลูกนะครับ
ใส่เคมีหรือใส่อะไรทั้งนั้นเลยเนี่ยเพียงแต่ว่า
ซึ่งนมน้ำแรกที่ให้แก่ลูกนั้นนะครับนั่นก็คือมี Transfer Factor อยู่นะครับประโยชน์ของ Transfer Factor นั่นก็คือช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันได้รับข้อมูลภูมิคุ้มกันนะครับ
สกัดเอาเฉพาะ Transfer Factor นะครับ ใน คอลอสตรัมหรือว่าไข่แดง เนี่ย ก็จะอุดมไปด้วยสารอาหารมากมายนะครับมีทั้ง ฮอร์โมนน้ำตาลโปรตีนแคลเซียมน้ำ
ถ้าเกิดว่าในขณะนั้นร่างกายมีเชื้อโรคอยู่ มันก็จะถูกกระตุ้นให้ไปทำงานที่ดี
นะครับแล้วก็แร่ธาตุอื่นๆหลายตัวนะครับที่จะเป็นอาหารสำหรับทารก
นะครับแต่ถ้าเกิดว่าในร่างกายไม่มีเชื้อโรคนะครับ
นะครับแต่บริษัท 4Life มีเทคโนโลยีสกัดเอาเฉพาะผลผลิต
มันก็จะ เก็บไว้ในรูปแบบของ memory cell เพื่อที่จะไว้ตอบโต้กับเชื้อโรค
ของภูมิคุ้มกันในสัตว์สองแหล่งนี้นะครับเอามาใส่แคปซูลนะครับ
เช่นเดียวกับการที่เราฉีดวัคซีนเข้าไปนะครับก็เหมาะสำหรับทุกๆท่านนะครับที่มีภูมิคุ้มกันนะครับ
โดยธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์นะครับที่มีเลือดสีแดง
ใครที่ไม่ค่อยที่จะมั่นใจในระบบภูมิคุ้มกันของตัวเองนะครับเป็นคนที่
ในกลุ่มของสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมและก็ออกลูกเป็นไข่นะครับระบบภูมิคุ้มกันของทั้งหมดเนี่ย
ดำเนินชีวิตแบบหามรุ่งหามค่ำสะสมความเครียดพักผ่อนไม่
จะเหมือนกันนะครับมี ลิมโฟไซต์มี natural killer cell มี T cell B cell
เพียงพอประมาณนี้คนประเภทนี้นะครับ ก็ควรที่จะหาผลิตภัณฑ์
แอนติบอดีอะไรต่างๆเหมือนกันหมดนะครับและก็สามารถที่จะถ่ายทอดสู่กันและกัน
กระตุ้นภูมิคุ้มกันมาใช้กันนะครับผลิตภัณฑ์ 4Life Transfer Factor Plus นะครับ1ขวด
ได้นะครับ ตอนนี้จึงเป็นโอกาสดีๆนะครับที่อยากจะบอกให้ทุกท่านได้รู้ว่า
2,575 บาทรวมค่าส่ง ส่งทั่วประเทศแล้วก็มีการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับหรือว่าจะเป็นชุดโปรโมชั่นนะครับชุดโปรโมชั่นนี้ก็ 3 ขวด
โอกาสที่คุณจะได้ภูมิคุ้มกันธรรมชาตินั้นมันง่ายเสียเหลือเกินนะครับ ผลิตภัณฑ์เหล่านี้เป็นผลิตภัณฑ์ภูมิคุ้มกันธรรมชาติที่สามารถช่วยผู้คนได้จริงๆ
5,900 บาทนะครับสั่งซื้อได้ที่สมาชิกผู้จำหน่าย
นะครับและก็มีประสิทธิภาพที่หลากหลายนะครับไม่เหมือนกับการฉีดวัคซีนนะครับการฉีดวัคซีนคุณก็ได้เข็มละโรคนะฮะแต่ว่าการได้ภูมิคุ้มกันธรรมชาตินี้มันจะได้
4Life แล้วก็โดยเฉพาะท่านที่รับฟังวิทยุออนไลน์อยู่ในขณะนี้เป็นวิทยุออนไลน์ที่อยู่ในเว็บไซต์ของทีมงาน 4Life วิทยุออนไลน์นะครับ
หลากหลายนะครับ
ซึ่งเว็บไซต์นี้ก็เป็นเว็บไซต์ฟรีนะครับสำหรับท่านที่ต้องการอยากจะมีเว็บไซต์เพื่อทำธุรกิจออนไลน์นะครับช่วงนี้ให้คุณผู้ฟังได้ฟังเพลงกันก่อนนะครับแล้วก็
มันจะดีสำหรับผู้ที่ฉีดวัคซีนแล้วนะครับแล้วก็ต้องการอยากจะบูสต์วัคซีนให้ดียิ่งขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้นก็ใช้ผลิตภัณฑ์นี้ดีที่สุดนะครับท่านที่มีปัญหาด้านสุขภาพคือไม่กล้าฉีดวัคซีนนะครับกลัวจะมีปัญหากลัวผลข้างเคียงของวัคซีนนะครับ
ค่อยกลับมาพูดถึงเรื่องของ สาระในเรื่อง คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟัง
คุณก็ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เพิ่มภูมิคุ้มกันสร้างภูมิคุ้มกันโดยธรรมชาติขึ้นมานะครับ
4Life วิทยุออนไลน์อยู่นะครับ คุณผู้ฟังครับทุกวันนี้เรื่องของโรคระบาด
ทานไปทุกวันภูมิคุ้มกันที่คุณจะได้ในแต่ละวันนั้นมันก็หลากหลายกันออกไปนะครับเพราะว่า
ก็คือไวรัสโควิด -19 แล้วก็อยู่ในช่วงของการรณรงค์ในการที่จะฉีดวัคซีนกันทั่วประเทศนั่นเองนะครับทีนี้ปัญหาของ
อะไรเพราะว่า transfer factor ที่สกัดได้นี้นะครับเราสกัดทั้งปีถ้าสกัดในหน้าหนาวเราก็ได้โรคในหน้าหนาวถ้าเกิดสกัดในหน้าร้อนเราก็ได้โรคในหน้าร้อนซึ่งแต่ละฤดูกาลก็จะมีโรคที่เข้ามาแตกต่างกันออกไปดังนั้น
ไวรัสโควิด -19 มันเป็นโรคติดต่อ เราก็ต้องพูดถึงเรื่องของระบบภูมิคุ้มกัน นะครับว่าการฉีดวัคซีนก็เป็นการกระตุ้นภูมิคุ้มกันเพื่อที่จะให้ภูมิคุ้มกันนั้นมีความรู้เกี่
การรับประทานเสริมอาหารภูมิคุ้มกันโดยธรรมชาติเนี่ย ทุกๆวัน ก็เป็นการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของคุณให้แข็งแรง
ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเกิดว่าระบบภูมิคุ้มกันของเราแข็งแรงนั้น
เมื่อระบบภูมิคุ้มกันของคุณแข็งแรงอวัยวะและระบบต่างๆในร่างกายของคุณก็จะทำงานตามปกติ
แน่นอนไม่ว่าเชื้ออะไรก็ไม่สามารถที่จะทำให้ เรา
คุณก็จะมีสุขภาพที่ดีมีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง
ป่วยได้นะครับความแข็งแรงหรือว่าความฉลาดความเก่งของระบบภูมิคุ้มกันทั้งหมด
หน้าตาดูอ่อนกว่าวัยนะครับ นี่คือผลิตภัณฑ์ดีๆของบริษัท 4Life ที่นำมาทำการตลาดนะครับสำหรับ
ก็ต้องไปเกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลของเชื้อโรค
ท่านไหนที่ต้องการอยากจะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ก็คลิกซื้อ
อย่างเช่นเราฉีดวัคซีนไปทุกวันนี้ก็เพื่อที่จะได้
ใต้คลิปนี้ได้นะครับ
ข้อมูลของไวรัส
หรือว่าใครต้องการอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่าย
ขนาดไวรัส ครับเพื่อที่จะปกป้อง
ก็คลิกสมัครได้ใต้คลิปนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนพบกับผม
ใน กันที่ชื่อว่า
คำผางพงษ์ทับทิมได้ใหม่ในคลิปต่อไป
เก็บข้อมูล
คลิปดีๆจากธุรกิจ 4Life โชคดีมีเงินใช้สุขภาพดีตลอดไปนะครับ
เพื่อที่จะไว้
คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ
หากคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะทำสถานีวิทยุออนไลน์ ฟังทางนี้ครับ พูดได้ขายเป็นมาทำวิทยุออนไลน์กันดีกว่า เพียงคุณมีคอมพิวเตอร์มีอินเทอร์เน็ต คุณก็สามารถทำวิทยุออนไลน์ได้แล้ว ฟรีพอร์ตวิทยุออนไลน์ ฟรีโปรแกรมออกอากาศมาตรฐานโลก ฟรีโปรแกรมการตัดต่อเสียง พร้อมสอนการติดตั้งหรือติดตั้งให้ฟรี สอนทำรายการวิทยุทำสปอตวิทยุฟรีบล็อกเกอร์เว็บไซต์สร้างสถานีวิทยุออนไลน์ สร้างงานจากที่บ้านจัดรายการที่บ้านคุณ มีรายได้จากการจำหน่ายสินค้า4Life 25% สร้างเครือข่ายการจำหน่ายได้อีก 64% เรายินดีสร้างฝันของคุณให้เป็นจริง สนใจอยากได้สถานีวิทยุออนไลน์ ลงทะเบียนได้ใต้คลิปนี้นะครับ สมัครเป็นสมาชิก4Life สุขภาพดีมีรายได้